ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของวันที่ 8 วันที่ 8 เนาะ ยังไม่ขึ้นวันที่ 10 เลยซ้ำอ่ะ แต่ก็รู้สึกว่าซอมบี้มันก็เยอะมากพอสมควร ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์โรคระบาดเกิดขึ้น ผมและผู้รอดชีวิตอีก 4 คน ได้ตัดสินใจที่จะมาพักหลักที่นี่ มันเป็นคฤหาสน์หลังใหญ่ ที่มีทางออกหลายทาง แต่ทั้งเมืองนี้โดนยึดไปด้วยซอมบี้หมดแล้ว และมันเหลือแค่บ้านหลังนี้หลังเดียว ซอมบี้ก็เลยเทมาที่นี่ โอเคเพื่อนนายมีบาซูก้าอยู่ในยิงใส่ฉันแล้วกันนะ พลังทำลายล้างมันสูงมากเลย double point กันเหรอ ฆ่าซอมบี้แล้วมันจะได้คะแนนพิเศษ เราก็สามารถจะเอาไปซื้อปืนหรือว่าซื้อน้ำยาได้นะครับ ก็เป็นอันที่ดีเหมือนกันนะ point คูณ 2เนี่ย ฉันเริ่มมีกำลังใจในการฆ่าซอมบี้แล้ว ซอมบี้แกตาย นี่แน่ ตายให้หมด อย่าให้เหลือ